สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกด น้องกาย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เมืองฟูราโน่นะคะเกาะ
เกาะ Hokkaido ประเทศญี่ปุ่นนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะฮะวันนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่
ภารกิจเราคือ
ตรงนี้เหมือนเป็นฟาร์มเมลอนค่ะ
ฟาร์มเมลอน
แต่ว่าเราจะมาชมทุ่งดอกไม้โทมิตะฟาร์มนะคะ
ลาเวนเดอร์
เราจอดรถแล้วเรามาเห็นตรงนี้ก่อนก็เลยเริ่มถ่ายกันตรงนี้ก่อน
อ๋อ โอเคนะงั้นเดี๋ยวเราเฮ้ยมันมีเมลอนกินเมลอนเลยไหม
มี
เหรอไปเบิกเลยครับไปเบิกมาไป
ก็ค่ะ
มีฮ่องกงนะฮะฮ่องกงส่งออกไหมนะฮะ
ใช่ นี่ฮะสี่ลูก
นี่
8 กิโล
10,000 เยน 3,000 บาทฮะโอ้โห
ราคา 10,000 เยนก็ 3,000 กว่า แค่เมลอนก็แพงอยู่แล้วโดนค่า shipping fee ส่งออกอีก รวมเป็น 18,000 เยนประมาณลังนี้ 6,000 บาท
โอ้มีหน้าเวลาเขาไปขายเขาไปขายต่างประเทศถึงแพงไง อ่ะ
เรากินแตงไทยก็พอ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เมลอนของเขาน่ากินมากค่ะ นี่ โอ้ดูสิเขาจะหั่นกันมาแบบสวยเลยนะ มีทั้งเมลอนเขียวเมลอนสีส้มนะคะ แบบผ่าครึ่งลูกก็มีนะคะ
ทำไมมีสองสีอ่ะ
นี่ ราคาครึ่งลูกอยู่ที่ 1,000 เยน ราคา red and green อยู่ที่ 500 แล้วก็ราคาชิ้นเดียวอยู่ที่ 300ป้าเอาเท่าไหร่คะ
ป้าอยากกินสีส้มๆเพราะมันส้มดี
เนี่ยกินอันนี้เลย
ก็อันนี้นะครึ่งลูก 500 ครึ่งลูก
ป้าอันนี้ไง
1,000 เยน 300 บาท
ป้ากับไก่
มาแล้วหน้าตาน่ากินอยู่นะฮะเนี่ยเดี๋ยวมาชิมให้ดู
คือ สีมันจี๊ดจ๊าดสะใจ
เดี๋ยวเอาละ
เจ๊เอาสีเขียวไป
ได้วิธีได้ เวลาชิมแล้วค่ะ เป็นไง หวานไหม
ไก่
ฮะ
ทำไมถึงให้เจ๊สีเขียวล่ะ
อร่อย นี่ลูกหนึ่งมันตกประมาณอันเนี้ยทั้งหมดเนี่ย200แล้วเนี่ยชิ้นละ100เลย
ไม่
180อ่ะ ชิ้นละ90 บาทโอ้โห อร่อยไหม
หวาน
คุ้มค่าไหม
คุ้ม
ฮะ โอ้โหเป็นไง ฉ่ำไหมครับ
ช่ำ
ฉ่ำไหม
หวานกว่าเมืองไทยเท่าตัว
โอ้โหดีงามเอามากินกันได้นะต้องมากินเมลอนของ Hokkaido นี่แหละถึงจะอร่อย
อันนี้ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะตอนนี้เป็น
ทุ่งดอกไม้
โซนอีกด้านหนึ่งคือต้องบอกว่าบริเวณเขายิ่งใหญ่เยอะมากเลยค่ะ
อุ้ยหอมนะเนี่ยตอนนี้เราได้กลิ่นดอกไม้แบบหอมเลยอ่ะหอมมาก
ใช่ คือมันมีความหอมในตัวเรายังมีสเปรย์น้ำหอมกลิ่นลาเวนเดอร์อยู่ที่ห้องที่บ้านเลย
ใช่ โอ้โหสวย
เดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่า นี่อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาตัวเองว่ามันสวยขนาดไหน โอ้เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆทุ่งดอกไม้หลายๆสีตรงนู้นตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ มองจากมุมสูงว้าวว้าว สุดยอดไปเลย
โอ
และนี่ก็คือข้างหลังเรา
้ สวยมากมากสวยมากมากว้าว
ชอบจังเลยเนาะ
สวยมากสวยมาก เนี่ยแบบมองไปได้แบบโอ้โห นี่ยังไม่หมดนะนี่แค่ส่วนเดียวของฟาร์ม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นต่อ วิ่งเล่นในสวนลาเวนเดอร์
ตรงนี้นะคะ เป็นทุ่งหลากสีเลยเกส
ใช
นะ
่
หอมมากนะ เดินแถวเนี้ยฮะ
ถูกต้องค่ะยิ่งแบบ
เหมือนกินดอกไม้อ่ะฮะ
ต้นที่เขาตัดมา
เออ
หอมฉุน
หอมมากอ่ะ นี่คนก็เดินเล่นเนี่ยในทุ่งหล่อดอกลาเวนเดอร์นะฮะ เป็นคนโลกสวย วิ่งเล่นในสวนทุ่งดอกไม้ <laughs>
อ่ะเราถ่ายรูปจนเมื่อยแล้ว เดี๋ยวเราซื้อไอติมกินกันดีกว่า
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะ 5,000 เยนค่ะ
ไม่ใช่ อ่ะแกถือ
ไม่ได้ขาย
เดี๋ยวมา ไปซื้อก่อน เป็นแบบโคนโคนหนึ่ง300 เยนนะคะ
อะไร
Hi thank you นี่
สวยมากเลยอ่ะ
น่ากินมากเลย ไปหาป๊าป๊าก่อนดีกว่า
ไอติมหยดแล้ว
ให้เกดกินกัน อันนี้รสลาเวนเดอร์ ถ้าเป็น
ตากล้องขอกินบ้าง
ใส่ถ้วย250 เยน ทำไมมาม่าได้กินคนสุดท้ายเนี่ยฮะ
อร่อย
ป๊าป๊า ทุเรศว่ะเลียไปหมดเลย และแล้วก็ได้เวลา
เลี้ยวขวาค่ะเดินชม
Shopping time Shopping time นะคะไปดูกันดีกว่า ที่นี่แม่แอนจริงๆเคยมาแล้วนะคะ เราเคยได้น้ำหอมกลิ่นลาเวนเดอร์กลับไปหอมมาก เอาไว้เป็นสเปรย์ปรับอากาศในห้องนะคะ
หอมมากยัง
แล้วก็มีพวกน้ำมันอาบน้ำอะไรประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันในนี้นะคะ จะเป็นเหมือนร้านขายดอกไม้แห้ง นี่ดูสิ
หอมจนหายใจไม่ออก
สวยงามอลังการมากเลยค่ะ นี่มีสะพานด้วยเป็นแกไปยืนบนสะพานโบกไม้โบกมือมาแล้ว ขึ้นสะพานมา bye bye อ่ะเสร็จแล้วกลับบ้าน นี่เขาเป็นแบบดอกไม้แห้งนะคะเป็นอย่างนี้
เป็นกลิ่น
สามารถดมกลิ่นได้เนี่ย
อันนี้หอมมากเลย
แกดมดิหอมไหม
ร้อน
ซื้อของไปฝากคุณครูหน่อย เอาไหน เอานี้เหรอ หอมไหม ดมก่อนครูอีกอะ
หอม หอม
<laughs> ทำไมต้องซื้อฝากครูอะ หยุดบ่อยฮะ <laughs> เอาไปเส้นครูหน่อย <laughs> ตอนนี้ก็เที่ยวเสร็จแล้วนะคะ กับโทมิตะฟาร์ม แล้วก็ร้านไอเมลอนนะ <laughs> ไม่รู้ชื่ออะไรนะ โอเค ก็สนุกสนานที่สำคัญชอบมากคือไม่เสียค่าเข้าด้วยค่ะ
อ่ะ ค่ะมีแต่เสียค่ากินกันเองเนี่ยนะอ่ะโอเคบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย